เอาละใช้เวทมนต์ซะสิทำให้มันสลายไปด้วยพลังเวทของตัวเองเลย ถ้าแกทำได้แล้วก็นะ โอ้โหมองไม่ทันรับไม่ทันเลย อยู่ดีๆก็ได้แดกปลาตีนอ่ะเอ๊ะ ศึกโลกเวทมนต์คนหลงยุคเฮ้ยไม่ใช่ศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามตอนที่ 12 ความเดิมตอนที่แล้วมัดคุงก็สามารถเอาชนะอาเบลมาได้ พวกเขาก็ดีใจมากฮูเล่โอ้เย่แต่หารู้ไหมว่าความชิบหายกำลังมาหาพวกเขาอยู่ ในระหว่างที่กำลังฮูเล่ดีใจอยู่นั้น มัดคุงนั้นก็ปวดตูดก็เลยขออนุญาตไปขี้ เฮ้ยพวกไอ้ด็อกก็คุยกันว่าจะว่าไปแล้วไอ้หล่อเหลาเผากระเจียวมันหายไปไหนอ่ะหรือว่าจะสู้แพ้งั้นเหรอพี่กากจังเลยเนาะเอ๊ะแต่ฉันไม่คิดว่าแลนคงจะแพ้นะในตอนนั้นเองอยู่ๆก็มีคนห่อเหินเดินอากาศลอยมา ใครอ่ะ ผมจะขอเรียกว่าซีโร่ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันยังไม่เปิดเผยชื่อนะไอซีโร่มันก็บอกว่าเกะกะแล้วปัดพวกไอ้ด็อกปิวแว่น โอ้ยเขี่ยกูทิ้งไม่ทงไม่ถามสุขภาพสักคำ ไอซีโร่มันก็ห่อเหินเดินอากาศมาคุยกับอาเบล นายไปแพ้ใครมางั้นเหรอ <laughs> ขนาดอยู่ในโรงเรียนนี้นายยังเป็นที่หนึ่งไม่ได้เนี่ย นายนี่มันน่าสมเพชจริงๆแต่ก็ขอบใจนายนะที่ไปเก็บข้อมูลของอาจารย์ใหญ่วอเบิร์กมาให้ไอซีโร่มันก็ใช้เวททำให้อาเบลนั้นบีบคอตัวเองในตอนที่อาเบลกำลังจะขาดออกซิเจนตายนั้นมัดคุงก็ได้แบกชูครีมเข้ามามากินน้ำส้มกับชูครีมเพื่อฉลองกันเถอะไอซีโร่ก็แบบอะไรกันไอเด็กที่อ่านบรรยากาศไม่ออกนั่นและในตอนนั้นเองมันก็ได้มีนั่นก็ละคือแมงวีมีก็ละคือแมงวันมันตอมมีฉันอยู่เว้อ เฮ้ยไม่ใช่ แมงวันก็ได้บินมาตอมมัดคุงทำให้เขาจามอย่างรุนแรง หัวชี้กูเนี่ย จนทำให้ชูครีมมาติดหัวไอ้ซีโร่ ขอโทษนะครับถึงไม่ใช่คลื่นแต่ชูครีมก็ซัดหน้าคุณได้ ชูครีมของมัดคุงทำให้อาเบลรอดมาจากการขาดออกซิเจนได้มัดคุงก็ขอโทษว่าจะกินกันขอคืนได้ไหมครับหน้าแต่ละคนก็คือแบบสภาพแบบนั้นมึงก็ยังจะแดกอีกเนาะ <laughs> ไอ้ซีโร่มันก็ไม่เล่นด้วยแล้วโยนชูครีมของมัดทิ้ง แล้วอยู่ๆไอ้ซีโร่ก็มีอาการปวดหัวขึ้นมาอยากกินพาราไหมน้องซีโร่มันก็คิดว่าจะว่าไปก่อนที่มาที่นี่ก็ยังไม่เคยปวดหัวหรือว่าเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้หมอนี่ ช่างเถอะเอาเป็นว่าจัดการเป้าหมายแรกฆ่าอาเบลตามกำหนดการพลังเวทที่ต่างกันเกินไปอาเบลก็ขัดขืนอะไรไม่ได้ในจังหวะที่อาเบลกำลังจะโดนแทงทะลุตับไตไส้พุงในขณะนั้นเองอาบิดก็ได้ใช้ความเร็วรถขายไอติมมาบังไว้ทันพอดีอาบิดก็ได้พูดขอโทษมัดคุงเราคงกินชูครีมด้วยกันไม่ได้แล้วจากนั้นมัดคุงก็ได้ยื่นผ้าเช็ดหน้าเวทมนต์ให้ในระหว่างนั้นไอซีโร่ก็วิเคราะห์ว่าการโจมตีของเราไม่โดนจุดตายเจ้าหัวเห็ดนั่น มันขว้างหินใส่เราจนทำให้ทิศทางการโจมตีเพี้ยนพอดีไอซีโร่มันก็พูดเชิงดูถูกหมารับใช้ของอาเบลเหรอคึกจังเลยนะน่าขยะแขยงจริงๆอย่าพูดมากได้ไหมครับเดี๋ยวปากแตกไม่รู้ตัวในจังหวะนั้นเองมัดคุงก็ได้กระทืบพื้นจนเศษหินลอยขึ้นมามัดคุงก็ได้เสิร์ฟเศษหินไปอย่างคมๆเหมือนตอนไม้ไผ่บาดมือแต่ทว่าไอซีโร่ก็รับได้สวยเหมือนกันไอซีโร่ก็เหมือนจะอดข้าวอดน้ำมาแต่ไหนไม่รู้ก็เลียขี้ดินซะแล้วนายคิดจะต่อต้านฉันใช่ไหม งั้นฉันเองก็จะฆ่านายโดยไม่ปราณีเช่นกัน เลียก้อนหินขนาดนั้นเหมือนจะหิวแดกข้าวห้าวแดกตีนมัดคุงก็ตอบไปว่าเอาเถอะพอดีผมต้องพาคุณหน้ากากไปโรงพยาบาลศรีธัญญาถ้ามาขวางแล้วก็ผมจะอัดคุณให้นวมเลยไอซีโร่ก็บอกว่าดีเลยประมาณ30 นาทีได้มั้งก่อนที่จะช่วยหมอนั่นไม่ได้ไอซีโร่ก็ได้เริ่มกระหน่ำเวทลงมาอย่างบ้าคลั่งส่วนมัดคุงนั้นก็ได้ใช้หมัดก่อนหลอนของเขาทำลายเวทไปเรื่อยๆไอซีโร่ก็ได้ปากแซบเป็นอะไรไป ไหนว่าจะอัดฉันให้หน่วมไง หรือว่าจะมีดีแค่ปากเหรอ <laughs> มัดคุงที่รับการโจมตีไปเรื่อยๆอาเบลก็พูดขึ้นมาว่าเปล่าประโยชน์เอาชนะหมอนั่นไม่ได้หรอกอาบิดเองก็บ้ามากไม่เห็นมีความจำเป็นต้องเอาตัวมาบังฉันเลยสักนิดมัดคุงก็ได้บอกกับอาเบลไปว่าเขาคงมีความสุขที่ได้เป็นที่ต้องการของคุณเพราะเขาอยู่คนเดียวมาตลอดและใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพราะงั้น ผมจะช่วยเขาครับคำพูดของมัดคุงทำให้อาเบลนึกถึงหน้าแม่ทันทีแม่ของอาเบลก็บอกว่าพวกเราแค่บังเอิญเกิดมามีทุกอย่างเพียบพร้อมทั้งต้นกำเนิดทั้งพรสวรรค์ทั้งรูปร่างหน้าตาเพราะงั้นอาเบล ลูกต้องรู้จักคิดในมุมมองของอีกฝ่ายด้วยนะจ๊ะถ้าทำแบบนั้นมันก็จะช่วยให้เรามีความอ่อนโยนกับคนอื่นมากขึ้นพูดแต่เรื่องสวยหรูทั้งนั้นทั้งท่านแม่ทั้งอาบิดไอซีโร่ก็โจมตีมาแบบไม่เว้นช่วงกันเลย <laughs> แค่รับมือก็เต็มเกินแล้วงั้นเหรอน่าขายหน้าไอ้ด็อกนั้นก็อยากเข้าไปช่วยมัดคุงเต็มที่แต่ถ้าว่าถ้าออกจากตรงนี้ไปสองคนนี้ก็จะตกอยู่ในอันตรายไอซีโร่มันก็ได้เพิ่มเวทขั้นสูงไปอีกฉันเริ่มเบื่อซะแล้วสิในจังหวะที่เวทของไอซีโร่กำลังจะโดนตัวมัดคุงอาเบลก็ได้ใช้หุ่นมาป้องกันไว้ได้อาเบลก็ได้พูดคำคมหล่อเท่การที่ผู้แข็งแกร่งแย่งชิงจากผู้อ่อนแอน่ะมันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมและก็การตอบโต้ผู้แข็งแกร่งเองก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของผู้อ่อนแอเหมือนกันอาเบลที่เหมือนจะกลับตัวกลับใจได้ก็ได้มาช่วยมัดคุงสู้ แต่ว่าก็โดนเวทของไอซีโร่จัดการง่ายๆหุ่นของอาเบลนั้นก็เละตุ้มเป๊ะไอซีโร่ก็เลยปากแซบเวทแบบนี้น่ะเอาชนะฉันไม่ได้ ในขณะนั้นเองจู่ๆหัวหุ่นก็ได้ขยับแล้วก็มีมัดคุงโผล่ออกมาหวัดดีครับวาจาไม่คล่องหูเอากำปั้นข้าวเหนียวไปแดกบลักไอซีโร่ที่โดนกำปั้นข้าวเหนียวไปเต็มๆแต่ก็ยังป้องกันไว้ได้ไอซีโร่เหมือนจะติดใจกำปั้นข้าวเหนียวก็ถึงกับพูดขึ้นมาว่าเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่มีคนทำลายผิวหนังแข็งๆของฉันได้แกใช้เวทมนต์อะไร เย่ชิบหายแล้วฉันถามว่าเวทมนต์เฉพาะของแกมันมีชื่อว่าอะไร ก็ power ดูเหมือนจะไม่อยากตอบสินะไอซีโร่ก็ได้หยิบกระจกมาเสริมสวยเฮ้ยไม่ใช่กระจกอันนี้จะเป็นกระจกสะท้อนเวทมนต์ทุกรูปแบบอุปกรณ์เวทมนต์ที่น่ากลัวที่สุดที่จอมเวททุกคนไม่อยากพบเจอไอ้ด็อกนั้นก็ห้ามมัดคุงหยุดเลยจอมเวทอย่างพวกเราไม่มีทางทำอะไรมันได้หรอกไอซีโร่ก็บอกว่าเอาละใช้เวทมนต์ซะสิทำให้มันสลายไปด้วยพลังเวทของตัวเองเลยถ้าแกทำได้แล้วก็นะเพี้ยโอ้โหมองไม่ทันรับไม่ทันเลยอยู่ดีๆก็ได้แดกปลาตีนอะทุกคนนั้นก็อึ้งกันเอ๊ะเวทมนต์ไม่ใช่เวทมนต์งั้นแสดงว่าตอนนั้นก็ ในตอนนั้นก็ แล้วทุกคนก็ได้รับรู้ว่ามัดคุงใช้แต่พลังกล้ามไอซีโร่ที่แดกปลาตีนของมัดคุงเข้าไปก็ไม่มีบาดแผลอะไรเลยแต่ถ้าว่าไอซีโร่ก็กลับมีรอยเกิดขึ้นที่มือข้างขวาไอซีโร่นั้นก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างเพราะแต่ตัวกับเจ้าเด็กนั่นก็เลยปรากฏตัวขึ้นมางั้นเหรอไหนจะอาการปวดหัวเมื่อกี้นี้อีกกะและเชียวว่าหมอนี่ไอซีโร่ก็ได้ใช้เวทมือใหญ่ยักษ์อะไรไม่รู้ไอซีโร่ก็ได้บอกชื่อจริงชื่อของฉันคือเซลวอร์พอดีฉันมีธุระด่วนเพราะงั้นขอตัวกลับก่อนนะเอาเถอะเดี๋ยวอีกไม่นานพวกเราก็ได้เจอกันอีกพอไอเซลมันกลับไปแล้วเอาละพาคุณหน้ากากไปโรงพยาบาลกันเถอะอาเบลก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะผ้าเช็ดหน้าที่นายให้มาฉันจะพาอาบิดไปส่งให้เองและก่อนที่อาเบลจะไปก็ได้ขอบคุณมัดคุงขอบใจมากนะมัดเบิร์นเดตฉันจะตอบแทนบุญคุณในครั้งนี้แน่นอนพออาเบลไปแล้ว ปิดไปอีกคดีหนึ่งสินะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคิดว่าพวกเราจะลืมเรื่องที่นายใช้เวทมนต์ไม่ได้เลยงั้นเหรอ มัดคุงอาจจะไม่จบแค่โดนไล่ออกจากโรงเรียนก็ได้มัดคุงก็โลกชิบหายไม่ละ เมื่อกี้ก็เป็นเวทมนต์นะ พวกเขาทั้งสามคนก็ตัดสินใจจะปิดเรื่องของมัดคุงเป็นความลับแต่ถ้าว่านักเรียนที่หายจากการเป็นตุ๊กตาก็ได้ฟื้นขึ้นมาได้ยินเข้าเว้ยต้องรายงานให้ได้ ในที่สุดก็มาถึงแล้วสินะหน้าด้านฉาบกระเบื้องกันเลยกินชูครีมดีกว่าจากนั้นภาพตัดมาที่หอคอยลอยฟ้าไอเซลนั้นก็ได้มารายงานให้นายเหนือหัวของมันฟังในที่สุดผมก็พบสิ่งที่เราทำหายไปแล้วครับงั้นเหรอ ในที่สุดความปรารถนาของฉัน ก็เป็นจริงเสียที ไปจับมันกันเถอะ ก็จบไปแล้วศึกโลกเวทมนตร์คนพลังกล้ามซีซั่น1แล้วก็มีข่าวดีมาบอกด้วย ผมเห็นเขาประกาศฉายแล้วนะครับ เดือนมกราปี 2024 รออะไรรออะไรรออะไรอันนี้ ก็คะแนนเรื่องนี้ผมให้ 90 เต็ม100ขาดอย่างเดียวไม่ค่อยมีฉาก service แต่ก็ไม่เป็นไรเอาไป100เต็มเลย ใครให้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้นะ ฝากกระทืบไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย See you again Welcome Goodbye ครับ